สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีมังกรพบกับการดูดวงประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชาวลัคนาราศีมังกรเป็นราศีแม่ธาตุดิน มีสัญลักษณ์ประจำราศีก็คือมะกรหรือแพะทะเล มีดาวพระเสาร์เป็นดาวประจำราศี ก็ ชาวราศีเนี่ยได้มาจากช่วงวันที่เกิดเนาะ จะเป็นผู้ที่เกิดในช่วงประมาณวันที่ สิบหก มกราคมจนถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ส่วนลัคนาเนี่ยจะได้มาจากการนำวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดมาทำการผูกดวงวางลัคนาแล้วจึงได้เป็นลัคนาราศีมังกร ในเดือนสิงหาคมนี้มีอะไรเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีมังกรแล้วก็ราศีมังกรบ้างมาดูกันเลยนะคะ ดาวประจำตัวคือดาวพระเสาร์ยังอยู่เป็นเกษตรแต่ว่ายัง ยังคงเดินถอยหลังนะก็ในเดือนนี้ก็เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือมีดาวพระเกตเข้ามาเยือนอีกตัวหนึ่งนะ ดาวตัวเองมีความสุขดีอยู่ในบ้านของตัวเองนะ ก็แต่ว่าจะช่วงนี้จะคิดทบทวนถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาคิดถึงชีวิตของตัวเองอยากจะปรับเปลี่ยนทำให้มันดีขึ้นหรือว่า ทบทวน ในหลายๆเรื่องอะเพื่อที่จะให้ มีทั้งดีและไม่ดีนะคือคือในแง่ที่มันดีก็คืออยากอยากทบทวนและพัฒนาตัวเอง และอีกประเภทหนึ่งก็คือคิดวกวนถ้าเกิดเป็นคนที่เคยอกหักมาก่อนหน้านี้ก็คิดซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำไปซ้ำมาอะไรเงี้ยก็ไม่ยอม move move on สักทีอะไรเงี้ยนะในช่วง จังหวะนี้ในเดือนนี้ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของคิดเรื่องพวกนี้ด้วยนะคะอย่าไปคิดวกวนมากไปบางทีบางเรื่องถ้าเกิดคิดไปแล้วมันไม่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์เงี้ยเราก็หยุดคิดเนาะแล้วก็ไปคิดเรื่องใหม่คิดเรื่องที่มันสร้างสรรค์ดีกว่าถ้าเกิดเราคิดแล้วทบทวนแล้วถ้าเกิดเคยเจ็บมาแล้วเราก็เอาเป็นบทเรียนอย่างเงี้ยแล้วก็ ทำชีวิตปัจจุบัน ให้มันดีเนาะเพื่อที่ เรื่องราวในอนาคตมันก็จะดีตามสิ่งที่เรากระทำในปัจจุบันนะอันนี้ให้อยู่กับปัจจุบันเขาไว้อย่าไปคิดวกวนมากไปนะคะแต่ว่าบางทีถ้าเราคิดแล้วเพื่อนำมาใช้นำมาปรับใช้เป็นบทเรียนถ้าเกิดเคยถูกหลอกถูกโกงอะไรมาอย่างเงี้ยในเรื่องในอดีตเงี้ยแล้วถ้าเกิดมาเจอเหตุการณ์ซ้ำๆแล้วมันทำให้ตัวเองอ่ะคิดได้อย่างเงี้ยนี่คือเขาเรียกว่าคิดในแง่แง่บวกคิดแบบสร้างสรรค์เนาะคิดแล้วมันพัฒนาขึ้นอ่ะอันเนี้ยก็คิดได้นะคะอืม หรือว่า สิ่งเก่าๆในอดีตถ้าเกิดเราคิดไปแล้วว่าเราอาจจะเป็นคนที่ตกหล่นในรายละเอียดอะไรบางอย่างนะเราอยากจะ หารายได้เพิ่มเติมแล้วความสามารถของตัวเองเนี่ยตอนนี้มันมีอะไรหลงเหลืออยู่บ้างที่เราจะมาสามารถแบบ ไปหารายได้เพิ่มหรือว่าพัฒนาตัวเองเพิ่มตรงไหนอย่างเงี้ยอันเนี้ย คิด แบบสร้างสรรค์จริงๆนะแล้วก็พัฒนาตัวเองอ่าอันนี้ในเดือนนี้มันจะเกี่ยวกับการคิดวกวนเนี่ยก็ให้ให้ระมัดระวังแล้วมันมีดาวพระเกตเข้ามากระตุ้นด้วยยิ่งคิดวนไปกันใหญ่คิดเยอะไปกันใหญ่เงี้ยนะอืมแต่เพียงแต่ว่ามันคิด หรือว่ามันจะเดินหน้าถอยหลังเดินผิดปกติอะไรกันแล้วแต่แต่ดาวตัวเองยังคงเป็นเกษตราธิบดีนะมันยังอยู่บ้านของตัวเองคนดาวเมื่ออยู่บ้านของตัวเองก็เหมือนคนเราอะอยู่บ้านตัวเองก็มีความสบายอกสบายใจใช่ไหมคิดอยากจะทำอะไรมันก็ดูมั่นใจดูอุ่นใจกว่าไปอยู่บ้านคนอื่นอะไรประมาณนั้นนะคะแล้วก็เรื่องราวในเดือนนี้ก็จะมี เหตุการณ์หลายๆเรื่องนะทีนี้เรามาดูในแต่ละเรื่องกันนะแยกย่อยออกมาแต่ละเรื่องกันอีกทีนะคะมาดูเรื่องของ การเงินก่อนดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวพระราหูนะพระราหูเองก็ไปอยู่ในภพพันธุนะก็เกณฑ์ในเรื่องของการจับจ่ายเกี่ยวกับ รายรายจ่ายที่จะเกี่ยวข้องกับบ้านช่องการปรับปรุงบ้านช่องการรีโนเวทบ้านหรือว่าการซื้อบ้านใหม่บางท่านก็ซื้อไปละแล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นภาระที่จะต้องผ่อนผ่อนชำระอะไรประมาณนั้นนะนะเออก็มีรายจ่ายที่จะเกี่ยวข้องกับบ้านช่องเกิดขึ้นนะแต่ถ้าคนคนไม่ได้ซื้อบ้านใหม่ไม่ได้ซ่อมบ้านใหม่เกณฑ์ก็ยังมีโอกาสที่จะได้ซ่อมได้ได้ซ่อมได้ปรับปรุงอยู่นะคะแล้วก็แต่ว่ารายจ่ายอ่ะ อาจจะไม่เชิงตรงที่ว่าจะต้องไปซ่อมบ้านโดยตรงรีโนเวทเป็น ส่วนๆแต่มันอาจจะหมายถึงว่าบ้านมีปลวกขึ้นอ่ามีปัญหามดมืดอะไรเงี้ยจะต้องมาฉีดพ่นอะไรเงี้ยต้องดูแลปรับปรุงให้มันอยู่ได้อย่างปกติสุขอะไรเงี้ยนะมันจะมีรายจ่ายเรื่องเกี่ยวกับ บ้านช่องเกิดขึ้นนะอืมแล้วก็ มีรายจ่ายเกี่ยวกับคนในบ้าน นะคนในบ้าน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะนะ มันมีรายจ่ายแต่มันก็มีโอกาสมีโอกาสที่จะได้เป็นรายรับด้วยนะซึ่งรายรับ จาก จากบ้านช่องเนี่ยก็จะเกิดจากอะไร บางบางท่านอาจจะขายบ้านเก่าซื้อบ้านใหม่ไงนะหรือว่าคนในบ้านนะมีแบบ มา มามีส่วนในเรื่องของการ เพิ่มรายได้ เข้ามาในบ้าน มาเข้ามาในบ้านด้วยก็ได้นะในช่วงจังหวะที่ดาว การเงินไปอยู่ในภพพันธุแบบนี้นะคะแต่ว่าส่วนใหญ่มันเป็นบาปพระเคราะห์นะเป็นเป็นดาวพระราหูส่วนใหญ่รายจ่ายมันจะเข้ามาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดในช่วงจังหวะแบบนี้ให้ชาวลัคนาราศีมังกรระมัดระวังนะบริหารจัดการเรื่องรายจ่ายให้ดีกันแล้วกันนะคะจังหวะโอกาสเรื่องของการสร้างรายได้อะไรต่างๆก็ยังมีอยู่ในภพปุตตะในเดือนนี้ก็ดาวเจ้าเรือนปุตตะอย่างดาวพระศุกร์เนี่ยเขาก็ มาอยู่ในภพ ภพมุมที่ดีเนาะมาเล็งตัวเองแต่ว่าดาวพระศุกร์เล็งมาก็มามาเจออะไร ก็มาเจอกับดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนนี่แหละ คู่นี้ก็ไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่นะคะแต่ว่า มันมาจากภพเรือนที่ดี นะ มันก็มาส่งเสริมนั่นแหละส่งเสริมที่จะทำให้เราได้เห็นโอกาสที่จะสร้างรายได้นะสร้างรายได้ให้กับ ชาวลัคนาราศีมังกรมีช่องทางใหม่ๆที่ที่จะได้มองเห็นที่จะได้ ไปประกอบอาชีพใหม่ๆเพิ่มเติมขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีโอกาสเรื่องพวกนั้นเกิดขึ้นอ่าจะแต่ว่าเรื่องของโชคลาภโชคลาภเนี่ยมัน เอ่อต้องหลังวันที่ หลังวันที่ที่ดาว อ่า ภพปุตตะเนี่ยเขาย้ายนะคือดาวพระศุกร์ย้ายก่อนนะคะ ดาวพระศุกร์นี่ก็ย้ายเข้าไปอยู่ในราศีกรกฎในวันที่แปดเนาะวันที่แปดสิงหาคม นั่นแปลว่าก่อนวันที่แปดในการเสี่ยงโชคของชาวลัคนาราศีมังกรอาจจะต้องยั้งยั้งมือหน่อยนะเออแต่มันมันชอบชอบเพราะว่าอยากอยากแบบ อยากมีโชคอะชาวราศีมังกรในเดือนนี้มันจะจะรู้สึกแบบนั้นนะแต่ว่าความมีโชคถ้าจะให้ดีอ่ะก็คือหลังวันที่แปดก็จะดีกว่าต้นเดือนนิดนึงเนาะอืมแต่ว่า ยังไงก็แล้วแต่เรื่องของการเงินการทองเนี่ยนะอ่าด้วย อ่าเงินลงทุนหรือว่าสิ่งที่คิดอยากจะทำอะไรใหม่ๆมันมีโอกาสแหละพบเรือนที่ดีมันมาเล็งตัวเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเอาเงินไปลงทุนแล้วจะได้เหมือน ได้ผลกำไรนะได้ผลประโยชน์ตอบรับกลับมาอะไรเงี้ยผลตอบแทนที่กลับมาพอสมควรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ขอให้ทำด้วยความระมัดระวังเพราะเนื่องจากดาวพระศุกร์กับดาวพระเสาร์เขาเล็งกันเนี่ยมีดาวพระเกตุเข้ามากระตุ้นเนี่ยมัน คู่นี้คู่ศัตรูเนาะมันก็ อ่าบางทีสิ่งที่คาดคิดอาจจะได้ อาจจะไม่ได้อย่างที่เราตั้งใจก็ได้อันนี้ให้ชาวลัคนาราศีมังกร จะลงทุนอะไรก็ลงทุนด้วยความรอบคอบกันแล้วกันนะคะหาข้อมูลเยอะๆเนาะเพราะยังไงซะดาวแห่งสติปัญญาอย่างดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยก็โยกหน้าอยู่นะตั้งรับด้วยสติปัญญาคิด ให้ดีนะหาข้อมูลเยอะๆที่จะต้องลงทุนแต่ว่าจังหวะโอกาสก็ถามว่าจะมีโอกาสที่จะได้รับไหมก็ก็มีโอกาสอยู่นะคะเออถ้าเงินจะเอาเงินไปลงทุนอะไรใหม่ๆนะเพียงแต่ว่าต้องมีการมันต้องผ่านกระบวนการนะคือดาวเป็นเจอดาวที่ตั้งรับที่เล็งกันอยู่มันไม่ได้เป็นเป็นคู่มิตรคู่อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีอุปสรรคบ้างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นถ้าจะลงทุนจะอะไรก็หาข้อมูลเยอะๆหน่อยนะหาในเรื่องของอืม แรงสนับสนุนจากผู้รู้อะไรประมาณนั้นนะคะ คิดให้เยอะๆคิดให้รอบคอบก่อนที่จะลงทุนกันแล้วกันนะคะแต่ว่าก็มีโอกาสนะในเดือนนี้ ก็ในเรื่องของการทำงาน ดาวเจ้าเรือนการงานกับเจ้าเรือนปุตตะเป็นดาวองค์เดียวกันต้นต้นเดือนเนี่ยก็คือวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดเนี่ยก็งานจะดูยุ่งๆหน่อยนะงานมีปัญหาเยอะนิดนึงแต่พอหลังวันที่แปดเป็นต้นไปอาการงานที่มัน ติดติดขัดขัดปัญหาเยอะๆอ่ะเออก็ เบาลงปัญหาเบาลงอ่าแก้ปัญหาอ่าได้ถูกจุดอ่าแล้วก็มองเห็นถึงปัญหาแก้ไขได้อะไรประมาณนั้นแต่ต้นเดือนเรามาระมัดระวังหน่อยก็แล้วกันจะทำให้เราหงุดหงิดง่ายด้วยเพราะว่าปัญหาเข้ามา มารุมมาตุ้มอยู่กับตัวเองเยอะเกินไปสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะอืม แต่ว่าก็เอาตัวรอดแหละในเดือนนี้นะมีปัญหาก็แก้ไปนะแต่หนักๆหน่อยก็คือต้นเดือนนะคะหลังวันที่แปดก็ปัญหาก็คลี่คลายลงบ้างละเนาะอืม ทีนี้มาดูในเรื่องของความรัก ความรักเดือนนี้ ไม่ค่อยโอเค หก ไอ้ หกกับเจ็ดเล็งกันนะ ศุกร์กับเสาร์เป็นเสี้ยนศัตรูก็คือดาวคู่นี้มัน มันมีปัญหาเรื่องความรักโดยตรงอยู่แล้ว นะ เพราะฉะนั้นคนที่มีคู่ครอง มีแฟนอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ย แต่งงานแล้วนะ ก็ให้ระมัดระวังความสัมพันธ์นั้นจะพูดจะคุยกับแฟนเราก็ ระวังหน่อยกันละกันนะ มันจะเข้าใจผิดง่าย ทะเลาะเบาะแว้งกันง่ายมาก อะไรประมาณนั้นนะคะ อืม แต่ว่าคู่ครองคนรักถ้าเกิดเรามีปัญหาเราปรึกษาได้ไหมก็ปรึกษาได้นะ แต่เพียงแต่ว่า เวลาพูดคุยกันอย่าใช้อารมณ์นะ อันนี้ให้ระวัง แต่ไม่ใช่ว่าไม่คุยกันเลยไม่ใช่นะ เพราะว่ายังไงอะดาวมันก็แบบมีดาวแห่งความรักเนาะ เออ มาเล็งตัวอย่างเงี้ย เออ มันก็จะมี อ่า บางสิ่งบางอย่างที่เราต้องการให้คู่ครองของเราอะเป็นที่ปรึกษาบ้างอะไรเงี้ย แต่ว่าการสื่อสารต่างๆอ่ะก็ให้ระมัดระวัง จะพูดจะคุยแล้วก็ระวังคำพูด หรือว่า อ่า เวลาพูดคุยแล้วอารมณ์มันขึ้นเงี้ยก็ให้ อ่า ระวังในการแสดงออกของอารมณ์ของตัวเองด้วยก็แล้วกันนะคะ อ่า เพราะว่ามันจะเปราะบางในเรื่องของการ อ่า ทะเลาะเบาะแว้งกันอ่ะ อืม นะคะ ส่วนคนโสดเดือนนี้ถ้าเป็นไปได้มีคนเข้ามาก็อาจจะคุยๆไว้ก่อนนะ มัน มัน มันไม่เหมาะกับการที่จะคบหาใครนะในเดือนนี้นะ ให้ ให้ ให้เอาไปเป็นเดือน เดือนอื่นกันแล้วกันนะคะ ไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องอะไรดีกว่า เพราะว่าเรื่องงานเรื่องการทำมาหา หารายได้เนี่ย ค่อนข้างมีโอกาสดีที่เตือนเตือนไป แค่ให้จุดเป็นจุดที่ต้องระวังนะ ทั้งงานแล้วก็การทำมาหา หาเลี้ยงชีพการเงินต่างๆเนี่ย จริงๆโอกาสเข้ามาหลายทางนะ สำหรับชาวราศีมังกรไม่ใช่ไม่ดีนะ แต่เพียงแต่ว่าดาวมันเดินผิดปกติ มันถอยหลัง มันมีดาวตัวเองก็ถอยหลังด้วย แล้วก็ ดาว แห่งภพการเงินเนี่ย มันก็ ไปอยู่เกี่ยวกับครอบครัว มีรายจ่ายอะไรเกิดขึ้นเนี่ย แต่ว่ามันมีโอกาส มีโอกาสด้วยอะนะ อืม เพราะฉะนั้นเรื่องอื่นมันดี ทั้งงานทั้งเงินนะ แต่ว่าเรื่องความรักในเดือนนี้มันจะ drop หน่อย อ่า อ่า ไม่เหมาะกับที่จะแบบ มาให้ความสำคัญ คืออย่าไปโฟกัสในเรื่องของความรักอะไรกันเดือนนี้นะ ไปมุ่งในเรื่องของการสร้างรายได้ แล้วก็ คิดเรื่องงานเรื่องอะไรดีกว่านะคะ อืม ส่วนสุขภาพ สุขภาพเดือนนี้คิดมากหน่อยนะ เพราะว่าดาวพระเกตเข้ามากระตุ้นในเรื่องของความเป็นดาวเสาร์ของเราคิดวกวน ก็ เรื่องอดีตที่มันไม่เป็นประโยชน์อย่างที่บอกตอนที่เกริ่นนำเนาะ ก็คืออันไหนที่ไม่เป็นประโยชน์ก็อย่าไปคิดมาก มัน มัน อ่า โดยเฉพาะเรื่องความรักเก่าๆอะไรเงี้ย ชาวลัคนาราศีมังกรมันจะบั่นทอนจิตใจเรานะ แล้วมันก็จะไปส่งผลถึงสุขภาพโดยตรงนะคะ เรื่องอื่นๆมันไม่ได้มีเลยอะไรหนักหนาเนาะ อืม ก็ ส่วน เรื่องอื่นๆคงไม่มีอะไรแล้วล่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีในเดือนกันยายนนะคะ ต้องขอขอบพระคุณมากที่ติดตามกันมาโดยตลอดเลย ขอบพระคุณจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ